One Day One Route EP แรกจะพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
เจ้าตัวมาวันนี้เราจะไปวัดพระธาตุลำปางหลวง นี่จ้า
เปิดวันด้วยการทำบุญกันที่วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองลำปางแต่โบราณ พาชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมล้านนาเก่าแก่ อีกทั้งวัดนี้นะยังเป็นวัดพระธาตุประจำปีฉลูอีกด้วย
กับเดี๋ยวเขาจะปาลูกเพจของเขาไปสักการะพระแก้วมรกต
พักยกเที่ยงวันกินข้าวกันก่อนที่ข้าวซอยลำปางหลวง เมนูยอดฮิตจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากข้าวซอย รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องถึงรสอร่อยกลมกล่อมมากๆ มีทั้งข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อที่สำคัญเป็นสูตรดั้งเดิม น้องรถม้าแอบไปชิมเย็นตาโฟของที่ร้านมาด้วยอร่อยไม่แพ้ข้าวซอยเลย
เติมพลังแล้วไปกันต่อ พิพิธภัณฑ์จ้า
พออิ่มหนำแล้วก็เดินย่อยตะลุยโลกดึกดำบรรพ์กันที่พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา ที่นี่มีทั้งข้อมูลเกี่ยวกับโลกระบบสุริยะจักรวาล สัตว์ดึกดำบรรพ์ใต้ท้องทะเล และสัตว์ในอดีตชนิดต่างๆ ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ตื่นตาตื่นใจสุดๆใจที่บอกว่าช่วงบ่ายง่วง ไม่ใช่น้องรถม้าแน่ๆค่ะ ชมไปอ่านไปเพลินมาก
รออะไรจ๊ะ ไปกันต่อจ้า
เดินจนเข้าซอยย่อยแล้วก็มาหาอะไรง่ายๆรองท้องกันดีกว่ากับพิซซ่าป้าต้อม
ท้องร้องจริงไหมนะ
กลิ่นอบพิซซ่าหอมตั้งแต่อยู่ไกลๆเลย น้องรถม้าแทบอดใจไม่ไหว
เอาทะเลชุดหนึ่งเจ้า
เกือบสั่งทุกหน้าอย่างละหนึ่งแล้ว พิซซ่าหนาแป้งนุ่มให้เครื่องแบบล้นๆ ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะลองไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน กินจุบจิบพอให้หายอยากพร้อมไปกันต่อแล้ว
ร้อนร้อนร้อนไปเล่นนานกว่า
แดดร่มลมตกอากาศแบบนี้ต้องมาลำปางกลางปาร์คเอาตัวมาปะทะความเย็นก่อนกลับบ้านกันสักหน่อย น้ำที่นี่ใสและเย็นสดชื่นมาก แถมยังมีแพให้นั่งพักผ่อนด้วยนะ พื้นที่กว้างสุดๆ ไม่ต้องกลัวแออัด เป็นสถานที่จบวันได้แบบฟินๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับอำเภอเกาะคา เป็นอีกหนึ่งสถานที่แห่งการพักผ่อนที่ดีเลยใช่ไหม แล้วถ้าใครมีที่ไหนในเกาะคาเด็ดและน่าเที่ยวแบบนี้อีกคอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆเลยนะ ตอนต่อไปน้องรถม้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะ